มาดูไหมกำลังใจน้อง
สวัสดีครับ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 
มาให้กำลังใจครูชินจังครับนี่ก็ขอบคุณนะครับทาง Tokyo Music ครับขอบคุณครูชินจังนะครับที่ได้ มาเล่นเพลงนะครับ
อ้าว
ฮักสาวชัยภูมิ
ไม่กว้างเหรอ
นอกจากมาเล่นแล้วยังมา cover ให้ด้วยนะ
มาเล่นแล้วมา cover ให้ด้วยนะเออใช่ cover ให้ด้วยนะเนี่ย
งั้นก็เอาเจ็ดยอดแสงไว้อีกเส้นหนึ่งหน่อยเพราะว่า เผื่อเผื่อนิดหน่อยไปลำ
ดีใจมากที่แบบได้มาแสดงร่วมกับพี่เต๋า
ครับครับ
เป็นศิลปินที่ติดตามมาตั้งแต่เด็กเลย
แม่นมาโอ้ยติดตามมา
แห้งมาตั้งแต่
เริ่มมาตั้งแต่เด็ก
หลายเพลงแล้วที่ว่ามาที่สุดก็คือเพลง ความกอดเขมรา
เขมราโอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครูชินจังเนาะถือว่าเป็นเพลงที่ได้เล่นให้จังหวัดเจ้าของ
แม่นแม่นครับดีใจแล้วก็เป็นศิลปินที่ติดตามมาตั้งแต่หน่อยนะแต่หน่อยที่เต๋าเนี่ยผมจะมาแบบเดี๋ยวว่า
โอ้ แม่ต้องขอบคุณทาง Tokyo Music ครับขอบคุณพี่บานเนาะขอบคุณ คุณครูชินจังนะครับผมแล้วก็ทีมงานเนาะรอดูนะครับฮักสาวชัยภูมินะครับนอกจากเล่น MV แล้วยังหอมพร้อมนะพี่น้อง
แม่
มาหาฟังเสียงของคุณครูชินจังเฮาครับ มวนแทนแน่นอนครับอ่า ถ่ายกันครับ พร้อมแล้วบอกเด้อผม เป็นสวัสดิการให้น้องให้เนี่ย
โอ้คือดีเลย คือดีเลย
เราไอ้ยัน
เจ้าของเพลงแบบ
ได้เลยครับพี่หนุ่ม ได้เลย สามสอง
ได้เห็นภาพได้เห็นอะไรเงี้ยฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบว่าได้เอาแบบ สถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ของชัยภูมิมารวมในเพลงเดียวกันใช่ครับแล้วก็เกี่ยวกับเจ้าพ่อพญาแลซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของชาวชัยภูมิแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะนับถือของชาวจังหวัดชัยภูมิครับ
บอกความรู้สึกเลยสินอกจากจะเป็นในฐานะที่เป็นคนชัยภูมิไม่ไม่ใช่เป็นศิลปินไม่ใช่เป็นเป็นเป็น เอฟ ซี พี่เต๋าในฐานะที่เป็นคนชัยภูมิ
ในฐานะที่เป็นคนชัยภูมิคือดีใจมากครับดีใจมากที่ได้หนึ่งก็คือละได้ได้โปรโมทจังหวัดตัวเองครับได้โปรโมทได้ทำให้คนรู้จักจังหวัดตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับได้หูจักว่า พระธาตุชัยภูมิคืออะไรมันว่าครับพระใหญ่สมัยทวารวดีอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือหลายอย่างมากหลายสถานที่มากที่เกี่ยวกับเรื่องราวในเพลงนี้ครับผม
สุดท้ายฝากติดตามเลย
ครับสุดท้ายก็อยากฝากติดตามเลยนะครับฝากติดตามผลงานเพลงฮักสาวชัยภูมิของพี่เต๋าภูศิลป์นะครับแล้วก็ cover ของคุณครูชินจังด้วยนะครับทั้งแสดง MV ทั้ง cover เองนะพี่น้อง
โอเค ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ